สวัสดีค่ะ วันนี้ Madam Bam พี่แบมจะพามาดูร้านใหม่ว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ หลายๆคนถามมาว่าทำไมพี่แบมต้องย้ายร้านเก่ามาอยู่ร้านใหม่ ซึ่งร้านใหม่ก็ค่าเช่ามันถูก แถมติดถนนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลย แล้วมีที่จอดรถ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องเดินหาเลยนะคะ เห็นไหมคะ ที่จอดรถก็กว้างมากเลย จอดรถได้หลายคัน และที่สำคัญถูกด้วยค่าเช่าถูกกว่าที่เก่า ถูกกว่าแต่ไม่ไม่ขอบอกนะคะว่าเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถูกกว่าแล้วกันนะคะ เห็นไหมคะที่จอดรถกว้างมากเลย ติดถนนใหญ่ใครวิ่งผ่านไปผ่านมาก็เห็น ซึ่งร้านนี้พี่แบมเคยมาอยู่เดนมาร์กครั้งแรก พี่แบมก็เคยมาอยู่ร้านนี้เป็นร้านเก่าเจ้านาย พี่แบมเป็นลูกจ้างเจ็ดปี นวดกับเจ้านายเก่าเจ็ดปี แล้วพี่แบมก็ออกไปเปิดร้านเอง หลังจากนั้นเจ้านายก็ขายร้านนี้ให้คนอื่น ซึ่งคนอื่นทำได้สองสามปีนี้ละมั้งเขาก็เลยย้ายไปทำที่บ้านนะคะ เขาก็ไปย้ายเขาก็ย้ายร้านไปทำที่บ้าน แล้วมันก็ร้านนี้ก็เลยเป็นว่าว่างมาประมาณสองปี ซึ่งสองปีพี่แบมก็ยังไม่ตัดสินใจจะเช่านะคะ เพราะว่าพี่แบมมีสัญญาที่ร้านเก่า เราต่อสัญญาสามปีต่อครั้ง ซึ่งพี่แบมเปิดร้านเก่าได้หกปี มาอยู่เดนมาร์กสิบสามปี ก็ทำงานนวดตลอด ทำงานนวดก็เอ้ยสิบสี่ปี มาอยู่เดนมาร์กได้สิบสี่ปี ก็ทำงานนวดเป็นลูกจ้างเขาเจ็ดปี ก็เปิดเองเจ็ดปี แล้วทีนี้ปีนี้เข้าปีที่เจ็ดเนาะเปิดเอง ก็เป็นสิบสี่ปี แล้วทีนี้ทำไมถึงย้ายร้าน เนื่องจากว่าค่าเช่าที่ร้านเก่า มันขึ้นทุกปีนะจ๊ะ ตามตามใบสัญญาที่เราเซ็นสัญญาลงไปเนาะว่าแล้วแต่แล้วแต่เศรษฐกิจเขาจะดูว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงเขาขึ้นตามเศรษฐกิจนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าแพงขึ้นทุกปีทุกปี ซึ่งร้านเก่าพี่แบมเนี่ย มันอยู่ในย่านถนนคนเดิน ในเขาเรียกโกแก่เนาะเขาเรียกโกแก่บ้านบ้านเราก็จะเรียกเซนเซน center นะคะ แล้วมันก็ต้องจ่ายค่าข้างนอกด้วยเขาเรียกว่าค่าศูนย์กลาง เดือนละพัน ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คำนึงเนาะอยู่เจ็ดปี ปีละหมื่นสองเป็นเงินเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นเงินเกือบเจ็ดหมื่นโครน เงินเจ็ดหมื่นโครนตรงนั้นเราเอามาเป็นเงินเก็บเข้าแบงก์เราดีกว่า พี่แบมก็เลยหาทางขยับขยายมาอยู่ร้านนี้ถูกกว่าเก่า แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าศูนย์กลางด้วย แต่ แต่เห็นป้ายข้างนอกไหมคะทุกคนป้ายข้างนอกนะมันน่าจะเป็นเราน่าจะจ่ายให้ประกันปีนึงไม่รู้เท่าไหร่ ก็ประมาณสามร้อยโครนในมั้งต่อปีเนาะ นี่แหละเหตุผลที่พี่แบมย้ายร้านเก่าเพราะว่า มาอยู่ร้านใหม่เพราะว่าพี่แบมนวดคนเดียวจ้าส่วนมากจะนวดคนเดียว ก็มีน้องไก่มาช่วย น้องไก่ก็อยู่กับพี่แบมน่าจะสามเกือบสี่เกือบสามปีเกือบสามปีครึ่ง แต่น้องไก่ก็ย้ายไปอยู่กับแฟนอีกเมืองนึงก็ขอบคุณน้องไก่ด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะห้องก็เสร็จแล้วประตูยังไม่ได้ติดเพราะว่า วันที่เก้าวันที่สิบเมษาเราก็จะปิดร้านเก่าปิดสิบวันเนื่องจากว่าต้องเราต้อง เอาประตูร้านเก่ามาใส่นี่ค่ะเพราะว่าเราประหยัดอันไหนเราประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะค่ะ สองอันประตู แล้วตรงนี้ประตูตรงนี้พี่แบมก็จะติดม่านนะคะ ถามว่าทำไมไม่ถอดประตูออกเอาประตูนี้ไปไว้ เอห้องใต้ดินพ่อใหญ่ร้านบอกว่าไม่ถอดเพราะว่า ไม่ถอดเพราะว่าจะเวลากินข้าวนะคะเราก็ปิด ห้องนี้ก็จะเป็น โล่งพี่แบมก็สั่งม่านนะคะสั่งม่านมาวันจันทร์นี่แหละเขาจะมาส่งม่าน แล้วพรมตรงนี้พี่แบมก็ซื้อในเน็ตนะคะส่งมาจากสวีเดน ประมาณ สี่พันห้าร้อย โครนทั้งหมดพี่แบมก็จะปูตามห้องนี่ค่ะจะคาดตรงที่มันเลอะๆเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนใหม่ได้ เจ้าของร้านเจ้าของบ้านเช่าแกก็ให้พรมเก่ามาให้พ่อใหญ่รัฐแกะแล้วก็พ่อใหญ่รัฐแกทำงานหนักแกทำงานประจำแล้วตอนเย็นแกมาทำร้านให้พี่แบมพ่อปู่เหลือน้อยพ่อปู่วัยรุ่นเหลือน้อยพี่แบมก็มาช่วยทาสีนี่ค่ะ ที่มันเสร็จเร็วก็พ่อปู่มาช่วยด้วยนะคะ เราก็เลยไม่มีความสามารถที่จะ จ้างช่างมามาแกะพรมพ่อใหญ่รัฐแกก็ไม่ได้ทำงานพรมเนาะแกก็ไม่รู้ว่าน้ำยาแกะน้ำยา มันแพงไหมมันทำงานหนักไหมแกก็เลยไม่ ไม่เปลี่ยนพรมนะคะก็เลยซื้อแบบนี้มาปูทับไปเลย มันง่ายดีเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยแพงค่ะ ซึ่ง เราเปลี่ยนแต่ตรงนี้ค่ะตรงจากจากเครื่องดูดฝุ่นมาถึงหน้าประตูเนี่ย เชื่อไหมคะทุกคนจากเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยนะคะเครื่องดูดฝุ่นสีเหลืองๆเนี่ย เราเปลี่ยนเนี่ย เก้าพัน โครน เก้าพันสองร้อย โครนซึ่งแพงมากๆดูสิคะแค่เปลี่ยนแค่เนี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยคนเก่าเขาทำน้ำมันเลอะเต็มหมดเลยตรงนั้นก็เลอะ แต่ก็เลยเปลี่ยนแต่แค่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นไว้ให้ลูกค้านั่งรอนะคะเป็นทำเคาน์เตอร์ เราจำเป็นต้องเปลี่ยน เก้าพัน โครนเราไม่สามารถจะเปลี่ยนใหม่หมด อันนี้เราก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้เพราะเราจะซื้อพรมเนี่ยแหละพรมที่พรมที่ปูมาตั้ง เอ้ยมาปูตรงนี้นะคะ ส่วนไม้สองอันพี่แบมก็ให้พ่อใหญ่ร้านทำให้ เพื่อที่จะเอาไว้เวลาเหยียบลูกค้านะคะ เหยียบขาเหยียบหลังลูกค้าคนไหนตัวใหญ่ๆ มาบอกว่าฉันปวดขาแบม พี่แบมก็จะจับเข้าห้องนี้เลย เหยียบขา เขาไม่ว่าหรอกค่ะ เพราะเขารู้ว่าเขาก็ตัวใหญ่ เราใช้ศอกมันไม่ไหวหรอกค่ะ เราลงศอกมันอาจจะไม่ถึงเส้นเขา แล้วก็ไม่ได้ไปเหยียบจนถึงเขารับไม่ได้เนาะ น้ำหนักพี่แบมก็แค่แปดสิบเอง <laughs> พูดเล่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ร้านก็เสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พ่อใหญ่ร้านก็จะติดเนี่ย กำลังวัดช่องลมจะติดไอ้นั่นให้ติดโคมไฟนะคะ หลอดไฟตรงนี้ก็ถอดออกไม่ได้นะคะ ถ้าถอดหรือไม่ก็ยกขึ้นไปอีกให้มันสูงขึ้นก็เป็นอะไรที่ยุ่งยากทำงานหนักพ่อใหญ่ร้าน แกก็เลยไม่ถอดดีกว่า ติดโคมไฟแล้วเราก็ปิดไฟสองหลอดเนี่ยนะคะ ขอบคุณที่รับติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ